สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูใน Hallo Thai Deutsch นะคะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดเกี่ยวกับสรรพคุณของกระชายค่ะ กระชายเหลืองหรือกระชายขาวบ้านเรานี่แหละค่ะ สรรพคุณมากมาย จริงๆแล้วกระชายสามารถรับประทานได้ทุกส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอก ใบ ราก เหง้า และข้อดีของกระชายก็คือ ไม่ว่าเราจะรับประทานมากมายขนาดไหนก็ตาม กระชายไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ กระชายมีสรรพคุณมากมายค่ะ แต่วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดว่า 10 สรรพคุณหรือประโยชน์ของกระชายที่ควรรับประทานเป็นประจำค่ะ สรรพคุณของกระชายขาวหรือกระชายเหลืองที่ควรรับประทานเป็นประจำก็คือ 1. เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกาย 2. บำรุงกำลัง 3. บำรุงตับ ไต กระเพาะปัสสาวะ 4. บำรุงหัวใจ 5. ปรับสมดุลความดันโลหิต ทั้งความดันสูงและความดันต่ำ กระชายสามารถปรับสมดุลความดันให้กลับมาอยู่ในระดับความดันปกติค่ะ 6. ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศ ทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ 7. บำรุงกระดูกและฟันรวมถึงรากผมค่ะ 8. ช่วยแก้โลหิตเป็นพิษ ถอนพิษในร่างกาย 9. ต้านมะเร็ง 10. ต้านแบคทีเรียและไวรัสณปัจจุบันได้ 100% ค่ะ แล้วการรับประทานก็ง่ายมากค่ะ ทำน้ำยาขนมจีนยิ่งอร่อยค่ะ จะผัดฉ่า ผัดเผ็ด แกงป่า โหลนปลาร้า โอ้โห มากมายเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งจะทำน้ำกระชายสด บีบมะนาวใส่น้ำผึ้งลงไป อร่อยเลยค่ะ และแม้แต่จะทำเป็นกระชายตากแห้ง เพื่อเอาไว้ทำชา หรือเอาไว้ประกอบปรุงอาหารได้ทั้งนั้นค่ะ วิธีทำกระชายตากแห้งก็ง่ายมากค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นเขาตามขวางค่ะ จากนั้นก็เอาไปตากแดดผึ่งแดดเรานี่แหละค่ะ เอาให้แห้งสนิท เสร็จแล้วก็เก็บใส่กระปุก หรือขวดโหลไว้ เก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีเลยค่ะ ในกระชายนี้นะคะ มีสารพาดูลาทิน A และพิโนสโทบิน ซึ่งสามารถต้านไวรัสที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้ 100% ค่ะ รีบไปหากระชายมารับประทานกันเป็นประจำนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและชีวิตที่ปลอดภัยค่ะ วันนี้มาม่าบลูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ